คำเตือน ในวิดีโอนี้ถูกสร้างเพื่อความบันเทิง อาจจะมีคำหยาบคาย
และ
และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยาน วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดในการเล่น การกระทำที่ไม่สบายใจพวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกการเล่นผิดพลาด เราจะอัปเดตแก้ไขให้ที่ description ใต้คอมเมนต์นะครับ
สวัสดีครับ ภาพกบพบกับ GameCard BoyBand นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ อากาศมันร้อนแบบนี้นะครับ ร้อนร้อนชิบหาย มารีวิว Lost Deck นะฮะวันนี้ ที่เปิดเจอเมื่อกี้ในลิ้นชัก <laughs> ผมเป็นสีส้มแล้วตอนเนี้ย <laughs> เพิ่งได้มาเลยนะเนี่ยนี่ยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ เริ่มกันเลย กูจะเข้าด้านมืดก่อนแล้วเนี่ย <laughs> เดียวนิดหน่อยนะมาดูซิว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้าง มีสนามให้ด้วยก็เป็นสนาม Buddyfight นะเหมือนเดิม นี่ มันจะมีมาให้2 deck เนาะตัวนี้ก็เป็น Dimension Dragon เนาะส่วนหลังนี้ก็เป็นหลัง Lost Deck ในมังกรปลดปล่อยมังกรมัน Vanity Kai Destroyer กับ flag ของ Lost World นะ มาดูสุ่มหลังกันดีกว่า มันมีกี่ใบนะ สุ่ม3ใบใช่ไหมนี่เนาะน่าจะ3ใบนี้พอ ดูดิ ปั๊บ ได้เป็น3ใบนี้มานะ พร้อมเล่นของ Lost World SSS 01เลยนะ มันจะสามารถทำ complete foil ของ deck นี้ได้นะไอ้พวก Lost World นะ มันจะมีทั้งหมด10 15 แบบมั้งถ้าจำไม่ผิด เราก็จะหาพวกนี้มาซ้ำๆกัน อย่างละ4ก็ได้นะยัดไปใครจะสะสมนะ ก็เป็นพวกฟอยล์จัดหรูไปนะ แต่บางใบมันก็ไม่เคยจำเป็นเท่าไหร่ แต่สำหรับพวกสะสมก็น่าจะทำไว้ก็ได้นะเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มจาก flag นี่จะเป็น flag ของ Dragon World นะ เป็น deck หลักของมันเนาะ โดยใช้เป็น Dimension Dragon เนาะ เป็นสายของมัน โดยมันจะให้ตัวนี้มา 4 ตัวนะ มังกรมิติ ที่จริงมันก็เป็นมังกรห้วงมิติเนาะ น่าจะเท่กว่า มังกรห้วงมิติ ER มันเกลีย ก็เป็นค่า cost จ่าย1 gauge นำ2ใบบนสุดเข้า soul การ์ดใบนี้นะ เป็น act เลือก monster 1ใบบนสนามคู่แข่ง เราสามารถถอด soul การ์ดนี้1ใบ หากทำลาย monster ที่เลือก ถ้า flag เป็น Lost World จะได้ Triple Attack มี skill soul guard ติดตัวด้วยนี่ ซึ่ง skill ตัวนี้มันใช้ได้เรื่อยๆนะ ในช่วง main phase เนาะ เป็น skill act เฉยๆเราเลือกใบหนึ่งถอดใบหนึ่งทำลาย แล้วก็เลือกอีกใบหนึ่งถอดใบอีกตัวนี้อีกใบหนึ่งก็ทำลาย อีกตัวเป็นตัวนี้มังกรห้วงมิตินะอาร์พรอสโทเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายเลือกหนึ่งอย่างจากสองอย่างข้างล่างนี้หนึ่งคือนำการ์ดบนสุด2ใบเข้าช่อง gauge นะ2คือได้รับพลังชีวิต2หน่วยเอามาเป็นตัวยืนตีไม่ก็มาเผื่อตายนะ skill มันจะได้เกิด แล้วก็มีตัวฟาร์มอีกก็บอกก่อนว่า deck Lost TD อันนี้นะมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะต้องรอของเสริมหน่อยตัวนี้ก็ฟาร์มใช้ได้นะมังกรต่างมิติ อาพริสทอสจ่าย1 gauge นะค่า cost เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม เปิดดู3ใบบนสุดของการ์ดเรานำ monster มังกรห้วงมิติ หรือ Lost World ไม่เกิน1ใบจากในนั้นขึ้นมือที่เหลือทิ้งลง drop zone นะ มันก็เป็นตัวเปิด3นี่แหละ ใส่4เลยก็ได้นะตัวนี้ แต่ในนี้มันให้มาแค่3ใบ ตัวนี้ก็ช่วยฟาร์มได้อีก นี่มังกรมิติฟิมาต้านะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามมีมังกรห้วงมิติใบอื่นอยู่จั่วการ์ด1ใบไม่ติดบัตร turn นะ เราลงฟิสมาต้าแบบมีตัวนี้บนสนามเนาะ เราลงตัวนี้มาช่องนี้ได้จั่ว1ใบ แล้วก็ลงบนมืออีกตัวหนึ่งทับตัวเองซึบแล้วก็ได้จั่วอีก1ใบ เก่งนะ แล้วใช้ได้ยาวด้วยใบนี้ ถ้าเห็นจากคลิปที่เราเล่น LostWorld ยุ่นเนาะ ต่อไปเป็นใบนี้ มังกรมิติโอเล็กซี่ เมื่อเริ่ม Attack Phase ของแต่ละฝ่ายนำ1ใบบนสุดเข้าช่อง gauge และ heal 1ใบนี้เก่งอยู่นะ เป็นไซส์0ด้วย นี่ไม่เปลืองไซส์ มีเติมตี 3,000 เนาะ1 cri ซึ่งมันบอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของแต่ละฝ่ายเนาะ คือไม่ว่าจะเป็น turn ใครเนาะ มันก็จะได้ชาร์จ1ฟรีๆแล้วก็ heal 1ฟรีๆเลย เก่งอยู่นะ ใบนี้ก็เก่ง มังกรห้วงมิติเอสฮิโมเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มตามจำนวน monster มังกรห้วงมิติบนสนามเรา นับตัวมันด้วยนะ ถ้าเราลงบอร์ดไปแล้ว อย่างลงอันนี้ไปเนาะ ลงอันนี้ไป1เนาะ อันนี้ไป1อีกเป็น2ตัวละ เราลงตัวนี้ไปอีก มันก็จะฮิว3เลย monster ใบต่อไปก็เป็นมังกรห้วงมิติใบเดีย เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำ item ที่เป็นมังกรห้วงมิติไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดขึ้นมือและสับกองการ์ดไม่เสียอะไรเลยนะ หา item ได้ มันจำเป็นอยู่นะสำหรับ Lost ในตอนนี้นะเพราะ item มันเก่งเนาะใบนี้ลดลงก็ได้นะ แล้วก็ใส่อย่างใส่ตัวนี้เพิ่มเนาะมันจะลดจะทอนอะไรก็ได้นะ ตัวนี้เพิ่มก็ได้นะยังไม่ได้จัดอะไรมากเนาะเพราะว่า deck มันยังไม่ค่อยเก่ง บอกไว้ก่อนเลยว่า Lost ชุดนี้มันยังไม่เก่งเลยนะ ต้องรอ booster นะ ตอนนี้ยิงสู้คนอื่นยากเนาะแต่ถ้าสมมติว่ามันมีบีลอสได้ก็พลังของ Lost เนาะตบหน้าแม่งให้หมดเลยสำหรับ monster ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะ มันยังไม่มีอะไรมาก เราเอา dragon ใบอื่นมาเสริมก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่มันจะติดชื่อมังกรมิติเนาะทั้งการ์ดเวททั้งอะไรทั้งนั้นมันบอกว่าต้องมีมังกรมิติใบอื่นอยู่อะไรพวกนี้เนาะมันก็เลยเล่นกันด้วยกันยากอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็น spell เนาะที่จะมาช่วยพวกโล่พวกการ์ดฟาร์มอะไรอ่ะเดี๋ยวอย่างก็พูดถึง spell ละเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า spell หรือเวทมนต์ spell ใบแรกหรือเวทมนต์ของเราที่ใช้ก็จะเป็นใบนี้เลย Lost of D นำ monster มังกรห้วงมิติหรือ Lost World 1ใบจาก drop zone ขึ้นมือไม่ติดบัตร turn ด้วยนะ ในกล่องมันให้มาแค่ 2 ใบเนาะแต่เราใส่ 3 ใส่ 4 ก็ได้นะ แล้วแต่ต่อไปก็เป็นการช่วยฟาร์มหน่อยเนาะของ Dragon Dragonic Charge Plus ชาร์จ gauge 2 ใบเนาะนอกจากนั้นถ้าพลังชีวิตเรามี 5 หน่วยหรือต่ำกว่าเนาะเราจะได้อีก 3 gauge ด้วยนะกลายเป็นชาร์จ 5 gauge ในการ์ดใบเดียวเลยเนาะหรือจะเป็น Dragonic Charge ที่เป็น counter charge 2 gauge ก็ได้นะ แต่ตัวนี้พี่ไม่มีอะไร Dragon ไม่ค่อยจะมีพี่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะอันนี้ใส่เพิ่มก็ได้เนาะจังหวะใช้มันยากหน่อยแต่แค่ 2 gauge ก็เกินพอละต่อไปก็เป็นการ์ดช่วยฟาร์มอีกหน่อยนี่ขึ้นมังกรจอมมารฟ้าคำรนจ่าย2 gauge เนาะทำลาย monster ทั่วบนสนามคู่แข่งและจั่วการ์ดตามจำนวนมอนการ์ดที่ถูกทำลายนั้น ถ้าเขายืนบอร์ดสัก 3 ตัวเนาะ2-3 ตัวก็คุ้มแล้วนะ ได้จั่วด้วย ได้ทำลายบอร์ดเขาด้วย ต่อไปเป็นเวทมนต์ป้องกันนะใบนี้ก็เป็นใบที่แถมมาให้ The Dead Structure Cast Cost ทำลายมังกรมิติ1ใบบนสนามของเรานะ Counter Rest Card 1ใบบนสนามคู่แข่ง Rest Card เลยนะ อะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น monster เนาะถ้ามันบอกว่า rest card อย่างนี้นะสุดยอดไปเลย แล้วก็มีเทคทำลายด้วยเนาะทำลายของตัวเอง ซึ่งตัวที่ทำลายก็มี skill เกิดอยู่นะ แต่ยังตอนนี้ยังไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ ใบนี้ก็ใบน่ารำคาญ Drago Trap Cast Cost จ่าย1 gauge พลังชีวิต 2 หน่วย Counter เลือกการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่ง ใน turn นั้นการ์ดที่เลือกไม่สามารถประกาศโจมตีได้ อีกฝ่ายใช้การ์ดใบนั้นที่เราเลือกตีไม่ได้เลย จับการจับ rest ก็ช่วยไม่ได้นะ มันไม่ให้ตีเลย จ่าย1 gauge 2เลือด ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่า Dimension Dragon ตอนนี้ก็เลือดเยอะพอสมควรอยู่เนาะ จะใส่เพิ่มก็ได้นะ ย้ำ แล้วก็เป็นใบคลาสสิก โล่มังกรฟ้านี่จำเป็นอยู่นะ เพราะว่ามันใช้ง่ายมากเลยนะ ใช้ได้ที่คู่แข่งเท่านั้นนะ สามารถใช้ได้ถ้าไม่มี monster ช่องกลางนะ แล้วก็เคาน์เตอร์นะยกเลิกการโจมตี แล้วก็ชาร์จ1 gauge ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันเนาะไอ้พวกนี้มันจะแอบแพ้พวกตัด gauge เนาะ gauge น้อยมันเล่นยากเนาะ Dimension Dragon จะเปลี่ยนไปร้อยก็ยากใบนี้ก็ช่วยได้เนาะใส่ไป2ใบพอ แต่ในความจริงใน TD มันมีให้4ใบเนาะจะใส่ไปเลยก็ได้แต่พี่เอาออกหน่อย แล้วก็นี้ด้วยโล่มังกรเขียว ใช้ได้แทนคู่แข่งเนาะแล้วก็ใช้ได้ถ้าไม่มี monster ช่องกลางด้วยเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีแล้วก็ heal 1เราจะเปลี่ยนเอาเป็นโล่เขียวออกหมดใส่โล่ฟ้าสีก็ได้ แต่นี้เอามาให้จัดสมดุลซะหน่อย ซึ่งไอ้พวกโล่เนี่ยต่อให้ยกเลิกไม่ได้ก็ยังได้ heal อยู่ดีนะ สมมติว่าเขาใช้ monster ที่ตีมาบอกว่าไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะ เราไล่โล่ไป skill โล่เกิดอยู่นะ ยกเลิกไม่ได้ก็ตาม แต่ก็ได้ heal หรือได้ gauge อยู่ แล้วก็มีการ์ดฟาร์มหรือเป็น generic นิดหน่อยเนาะ Time Cell เราใส่ไป3ใบหรือไม่ก็2ใบก็ได้นะ มันช่วยฟาร์มได้ดีอยู่นะ จ่าย2 gauge 2เลือดเนาะจั่ว ถ้าพลังชีวิตน้อยกว่า3เป็น3หรือต่ำกว่านะ ไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สเลยจั่ว2ฟรีๆจั่วการ์ด2ใบนะ Time Cell แล้วก็มีนี่มหาเวทขั้นสูงสุดรอยัลทีนะมึงวัง นี่นะ ชอบถาม skill กันจังเลยเนาะมันก็ skill ก็มีอยู่แค่นี้เนาะ cast cost จ่าย1 gauge นะเคาน์เตอร์เลือกความสามารถ1อย่างจากข้างล่างนี้ 1 คือครั้งต่อไปที่เราจะได้รับความเสียหายใน turn นี้ความเสียหายลดลง 2 ครั้งเดียวใน turn นี้นะ ครั้งต่อไปเท่านั้นนะลดลง 2 แล้วก็อีก skill หนึ่งคือถอด soul 1ใบจาก monster 1ใบบนสนาม เราเลือก monster 1ใบเนาะแล้วก็ถอด soul จากตัวนั้น1ใบลง drop skill สุดท้ายคือ skill ที่โคตร OP นะ hardcore สุดๆจนจบ turn นี้คู่แข่งไม่สามารถ call monster ได้มากกว่า3ใบนะชอบถามกันเนาะไอเรื่องถ้าสมมติว่าเขา call ตัวที่4เนาะแล้วเราเคาน์เตอร์เจอทันทีเนาะมันไม่ได้ยกเลิกการ call นะตัวที่4ที่ประกาศ call มันจะ call ลงมาได้อยู่ ถ้าจะให้ทำอย่างนั้นได้ก็มีแค่ยกเลิกการ call เนาะถึงจะเห็นผลเนาะอันเนี้ยมันไม่ได้ยกเลิกการ call คุ้มสุดก็ใช้ช่วงจังหวะ monster ตัวที่3ลงมาเนาะแล้วก็เคาน์เตอร์ไปเลย ตัดเขาไปเดี๋ยวไปดู item เนาะแล้วก็การพิเศษอาวุธของเรานะครับปืนจิตมิติคราเคียมีพลังโจมตี 5,000 นะ1 cri มี Equip Cost คือจ่ายพลังชีวิต 1 หน่วย Counter Act ใน Attack Phase ของเรานะ เลือก monster มังกรห้วงมิติ 1 ใบบนสนามของเราสามารถ rest การ์ดใบนี้ได้ หาก rest stand การ์ดที่เลือกและจั่วการ์ด1ใบ เป็นตัวเพิ่ม wave และฟาร์มได้ด้วยนะ มีคำถามว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มี monster บนสนามเราสามารถ rest การ์ดนี้เพื่อจั่วได้ไหม Buddyfight นะมันมี Q2402 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ มันบอกว่า rest การ์ดนี้ถ้าไม่มี monster ก็ทำสามารถจั่วได้ด้วยมันจั่วได้ด้วยนะ ถึงสมมติว่าเราเลือก monster ไปนั้น monster ไปนั้น stand ไม่ได้เราก็ได้จั่วอยู่ดีนะเพราะมันบอกว่าและจั่วการ์ดหนึ่งใบนะขอแค่มัน rest พอนะ rest การ์ดนี้ได้ก็ได้จั่วละ และสุดท้าย <laughs> พลังแห่งความมืดนะ LostWorld เป็น flag นะใบที่คนโปรดปรานและโหยหาความมืดเรียกข้าสิ <laughs> มี skill นะ เราไม่สามารถใช้ LostWorld เป็น flag เริ่มต้นได้ และทุก flag จะมีการ์ดนี้อยู่ในกองการ์ดได้ไม่เกิน 2 ใบ มันมี skill คือเราสามารถใช้การ์ด LostWorld ได้ ใช้การ์ด LostWorld ได้นะ คือการ์ดที่มันติด LostWorld เนาะ และการ์ดใบนี้ได้รับความสามารถของ flag ที่ถูกเลือกจากจงสูญสลาย แล้วก็มี skill ที่บอกข้างล่างนี่คือจงสูญสลายหรือ Be Lost นั่นเองนะ เมื่อจบ turn คู่แข่ง เลือก flag ของเรา 1 ใบ จ่าย 2 gauge หากจ่ายนำการ์ดนี้จากบนมือวางทับ flag ที่เลือกไว้ และนำการ์ดในกองทุกใบออกจากเกม สับ Lost Deck และนำ Lost Deck มาแทนที่ deck หลักของเรานะสามารถใช้จงสูญสลายได้แค่เกมละครั้งเท่านั้นนะไอตัว flag มันเนี่ยมันต้องใช้งานจากบนมือเนาะแล้วก็ต้องเลือก flag หลักของเราด้วย 1 ใบก่อน จ่าย 2 gauge นะ แล้วค่อยแปะมันทับ แล้วก็นำกองการ์ดของเราออก แล้วก็นำ Lost Deck มาใส่ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูตอนหลังๆเนาะว่ามันใช้งานยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวไปดูว่า Lost Deck มันมีอะไรดีๆบ้าง ด้วยพลังแห่งความมืดนะ <laughs> Lost Vader จงปรากฏตัวขึ้น buddy ของเรา <laughs> ปลดปล่อยมังกรมารเวตี้คายเดสทรอยเออร์ตี 30,000 critical 3 ป้องกัน 10,000 นะ แล้วก็มี skill การ์ดใบนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายจากผลของการ์ดคู่แข่งนะ skill ทำลายมันไม่ได้นะ skill การ์ดเนาะแล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีทำลายหรือนำการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือได้มี double attack โหเก่งมากขอแค่มันตีพอนะแค่มันขยับไปตีแบบปั๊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 บนะมันจะสามารถเลือกได้1ใบนะเอาขึ้นมือหรือทำลายทิ้งมันมี double attack เนาะตี2รอบได้2ใบเลยสุดยอดและที่โง่กว่านั้นคือมันไม่มีไซส์ดูทุกคนมันไม่มีไซส์นะ Lost World นะพวก Lost World Lost Card พวกนี้นะ monster มันจะไม่มีไซส์ส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าไปไม่มีเลยดีกว่านะคือ skill พวกเลือกตามไซส์อย่างเช่นพวกทำลายตามไซส์ตึ๊ดๆหรือว่ายกเลิกการ call เนาะติดไซส์ใช้กับมันไม่ได้นะมันไม่มีไซส์ให้เลือกนะต้องเป็น skill พวก skill ประมาณว่าไม่ระบุไซส์เนาะแบบเอาขึ้นมือหรือว่าจะทำลายมันก็ไม่ได้ด้วยมันติด skill นะไม่ถูกทำลายด้วยโอ้โหโคตรเก่งเป็นเผ่า monster เนาะแล้วก็เป็น Lost Vader หรือมังกรหุ้มมิติด้วยเป็น Lost World ด้วยนะให้มา5ใบ buddy ของฉันอีกตัวก็เป็นตัวที่ <laughs> เรียกว่า monster ดีไหมเนี่ยโอ้โหวิชัวเดวาอูไกโอ้ยตี 80,000 8 cri ป้องกัน 8,000 เนาะหนอนตัวอะไรสักอย่างนี่แหละมีค่า call cost คือจ่าย1 gauge และนำใบบนสุด1ใบเข้า soul guard นี้มี soul guard ด้วยโอ้โหแม่เจ้าอยากให้มันแตะหน้าได้นะแตะหน้าทีนี่ชิบหายบอกเลยรุนแรงมากดูอีกต่อไปฮันเนลคานคลัฟมีโจมตี 50,000 โอ้โหมันหลักหมื่นขึ้นทุกตัวเลยอะตี5 cri แล้วก็ป้องกัน 10,000 แม่เจ้ามี penetrate นะนี่นะถ้าใครงง penetrate นะมาอ่านตรงนี้ได้นะมันบอกว่า เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีและทำลาย monster ช่องกลางคู่แข่ง สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตาม critical ของการ์ดใบนี้คำว่าสร้างความเสียหายนะ penetrate เลยจะเป็นการทำความเสียหายจาก skill การ์ดนะ ไม่ใช่การโจมตี มันจะยิงเลือดตาม cri ของใบนี้นะ ถ้าสมมติว่าใบนี้มันมีการ์ดเพิ่ม cri มาเนาะเป็นจาก 5 เป็น 6 เนี่ย มันก็ยิง 6 นะ นี่ต่อไปโซรุนซอลแคน20,000นะ ตี 20,000 6 cri บ้าไปแล้ว แล้วก็มีป้องกัน 10,000 มี skill move นะ และนี่ก็เป็นความสามารถอธิบายของ move อีกทีหนึ่งนะ เมื่อเริ่มต้น attack phase ของผู้เล่นทุกคนนะ เราสามารถย้ายการ์ดใบนี้ไปวางในที่โซน monster ที่ว่างอยู่ได้ นี่คือความสามารถของ move นะ ลองอ่านจากตรงนี้ได้ เมื่อเริ่มต้น attack phase นะ ใช้ได้เลย แล้วยังมี trick นิดๆน้อยๆนะ ถ้าสมมุติว่าการ์ดไหนที่บอกว่ามันจะวน phase เนาะ อย่างสมมุติว่าได้รับ attack phase เพิ่ม อย่างไอ้ข้อความสามารถขั้น reboot ของ Chaos เนาะ มันจะได้รับ attack phase เพิ่ม ซึ่ง skill move ก็เกิดนะ move ได้อีกนะ สามารถ move ได้อีก แต่ไม่รู้มันจะ move เหลือ move ให้ move เปล่านะ โดน Chaos ตีตาย ตัวนี้อาพลาเพกไวตี 20,000 สั่ง cri ป้องกัน 10,000 นะ แล้วก็มีข้อ call cost คือนำการ์ดไม่เกิน 2 ใบจาก drop zone เข้า soul การ์ดใบนี้ และจ่าย 1 gauge ไม่เกิน 2 ใบนะ 0 1 2 ประมาณนี้นะโห skill มันเยอะมาก มี penetrate double attack soulguard counter attack ตัวนี้ก็ถ้าใครมีเพิ่มหรือซื้อเพิ่มตัวนี้ดีมากเลยนะ น่าจะใส่สีได้เลย เก่งมาก ใส่แทนบางตัวเนาะ อย่างตัวพวกไอ้พวกตัวนี้นะออกมาก็ได้ ใส่พวกตัวนี้แทนนะ อันนี้เราแค่รีวิวนะ ไม่ได้ทำ list อะไรจริงจังเนาะ เราซื้อมาแค่กล่องเดียว ยังไม่ได้จัดอะไรจริงจังแค่ให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็แนะนำไปนะว่าเอาไปไหนใส่ไปไหนเพิ่ม ใบนี้ก็เก่งนะเทลไกซาไซมี 10,000เนาะตี 10,000 2 cri ป้องกัน 10,000 มีค่า call cost คือจ่าย1 gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่ง และทำลายการ์ดที่เลือกนั้น มันเลือกการ์ดเลยนะ เก่งมากเลยอะไรก็ได้นะ มี double attack ด้วยใบนี้ ใส่ไปสัก 3 ใบหรือไม่ก็2ใบพอแล้วก็ได้นะตัวนี้ เดี๋ยวก็ไปโซนเวทมนต์เลยแล้วกันนะ เวทมนต์ของ Lost ใบแรกที่มันให้มาก็คือ Dimension Light Stream ดูท่ารันมาอันโหดร้ายซะก่อน มี skill คือเลือกหนึ่งอย่างจาก 2 อย่างข้างล่างนี้นะ แล้วก็ร่ายได้แค่ turn ละครั้งหนึ่งคือเราได้รับพลังชีวิต 10 หน่วย <laughs> โอ้โห ชั่วร้ายเหลือเกิน 2 คือพลังชีวิตคู่แข่งกลายเป็น 10 คือนี่ยิ่งกว่าใหญ่เลยนะ คือไม่ว่าเขาจะเด้งเลือดขนาดไหน จะปรับเหลือแค่ 10 อย่างดีแชร์เลือดเป็นสัก 60 70 ไม่ 50 เนี้ยเลยใบนี้ไปเหลือ 10 เดียว ตีถล่มตีตอนนั้นเลยตาย เป็นการที่ทำให้เก่งมากเลยนะเวทต่อไปก็เป็น Dimension Revive เป็น skill คือ call monster หนึ่งใบจาก drop zone เราโดยจ่ายค่า cost จนจบ turn นี้ monster ใบนั้นได้รับ critical บวก2นะได้ turn ละครั้ง call monster 1ใบนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น Lost World นะ call monster อะไรก็ได้นะ ถ้า call ได้ใบนั้นจะบวก2 cri จนจบ turn โหฟื้นจากความตายไม่พอมาตีแรงอีกแต่ส่วนใหญ่ก็ call Lost World ตีแรงขึ้นนะ ใส่เพิ่มก็ได้นะ แต่คิดว่าใส่2ใบก็น่าจะดีแล้วล่ะ Dimension Mirror ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งเท่านั้นนะ สามารถใช้ได้ถ้าบนสนามเราไม่มี monster ช่องกลางนะ ต้องโล่งกลางด้วยนะเหมือนโล่เลย มีเคาน์เตอร์ ยกเลิกการโจมตี และสร้างความเสียหายให้กับพลังชีวิตคู่แข่ง เท่ากับ critical ของ monster ทุกตัวที่ตีมา ทุกใบที่ตีมาเลยนะ ลิงก์ตีไปก็สวนกลับไปเท่านั้นเลยนะ รุนแรงมากนะเก่งสุดๆไปเลยจะเอามาใส่แทน ไอ้โล่เขียวหรือว่าโล่ฟ้าก็ได้นะ แต่ส่วนตัวคิดว่าโล่เขียวโล่ฟ้าใช้ได้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเราจะเปิดไอ้รอตอนไหนนะ มันยังฟ้าไม่สุดไง จะพูดอย่างนี้ เวทนี่อีกใบหนึ่ง Dimension Jamming Counter คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือ 2 ใบนะ ใช้ได้เทิร์นละครั้ง ซึ่งใบนี้เก่งมากตัดเกมได้ดีนะ จะใส่สัก 2 ใบก็น่าจะพอแล้วล่ะ ไม่ก็ 3 ได้เล่นตัดเกมนะ ซึ่งมีคำถามว่าถ้าสมมุติว่าเหลือมือ 1 จะใช้ได้ไหม ไม่ได้นะ จะต้องเหลือมือ 2 ใบขึ้นไปถึงจะใช้ใบนี้ได้ และอีกฝ่ายต้องทิ้งนะ ถ้าสมมติอีกฝ่ายมีมือ 1 ใบ เราใช้ใบนี้อีกฝ่ายก็ไม่ต้องทิ้ง มันบอกว่า 2 ใบนะ ไม่ได้บอกว่าน้อยกว่าหรือต่ำกว่าอะไรทั้งนั้น นี่ Dimension Revenge Counter เลือก monster 1ใบ ในการต่อสู้นั้น Power บวก 100,000 Defense บวก 100,000 และได้รับ Counter Attack แล้วก็มี skill อธิบายของ Counter Attack ด้วยนะ นี่ เมื่อการ์ดนี้ยังอยู่บนสนามหลังจากถูกโจมตี เราเลือกทำลาย monster ที่โจมตีเข้ามาได้ 1 ใบ ที่มี Defense น้อยกว่าหรือเท่ากับ Power ของการ์ดใบนี้ มันเป็นคำอธิบายของ Counter Attack นะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็มาดูตรงนี้ได้นะ นี่ไม่ได้อ่านผิดใช่ไหมเนี่ย บวก 100,000 เยอะมาก ซึ่ง Counter Attack เป็นการทำลายจากความสามารถการ์ดนะ ไม่ใช่การตีสวนนะพวกเกก็อตก็ไม่ตายนะ เพราะว่ามันไม่ถูกทำลายอยู่แล้ว จริงๆไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะใบนี้ เราเน้นถ้าสมมติว่าจะเน้นตีแล้วก็เอา monster มาใส่แทนตีหรือไม่ก็ใส่การ์ดตัดเกมหรือการ์ดพวกชุบอันนี้พวกนี้มาก็ได้แทน สุดท้ายก็เป็นการ์ดเซต Dimension Shadow Gate เซตนะ การ์ดนี้จะยังคงอยู่บนสนาม เมื่อเราถูกโจมตี คู่แข่งสามารถจ่ายพลังชีวิต1หน่วยได้ หากไม่จ่ายยกเลิกการโจมตีนั้น เก่งมากนะ บังคับให้จ่ายนะ แต่มันบอกว่าเมื่อเราถูกโจมตีนะ เมื่อเราก็คือตัวเราเองนี่แหละ เป็น fighter นะ ไม่ใช่ monster นะ เราต้องโดนตีหน้าอะไรประมาณนี้นะ แล้วอีกฝ่ายก็ต้องจ่ายเลือด1ถ้าไม่จ่ายก็โดนยกเลิกการโจมตี มันใช้ยากนะแต่ดูใช้ยาก ไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่ แต่ถ้าติดไปเนี้ย2ใบนะ มันไม่ได้บอกว่าติดได้ใบเดียวนะ ติด2ใบ อีกฝ่ายต้องจ่าย2เลือดเลยนะ กวนตีนมาก บอกเลย อ่ะ พูดไปเลยแล้วกัน ไอเทมนะ ปืนใหญ่มารอเวจี Lossless Master มี Penetrate เท่านั้นนะ ตีปึ๊บ 10,000นะตี 10,000 แล้วก็มี cri 5 cri อธิบาย Penetrate ไว้ด้วยนะ สุดท้ายก็เป็นไม้ตาย Carnage Destroy Blaster ใช้ได้พลังชีวิตแข่งมี 5 หน่วยหรือต่ำกว่าเท่านั้น สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่ง 5 หน่วย มันโง่ที่ว่ามันไม่ต้องจ่าย gauge นะเราก็ยิง 5 ไปเลยนะโง่ๆมี 2 ใบด้วยใส่ไป 2 ใบยิงแม่ที่เหลือก็เป็นการ์ดฟอยล์ที่เพิ่งเปิดดูให้ดูต้นคลิปเนาะซึ่งบอกเลยว่าเราเพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้เลยนะ แกะให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง และเราก็จะแนะนำนะย้ำว่าเราไม่ได้จัด deck อะไรมากนะเราจะแนะนำแล้วก็ใส่การ์ดเพิ่มบางใบที่มันอาจจะเป็นต้องหาใส่เนาะนี่ก็ใส่เพิ่มลดเพิ่มได้นะใบนี้จะว่าไปใส่เพิ่มก็ได้นะ แต่ส่วนตัวคิดว่ามันยังใช้ยากอยู่เนาะมันไม่ใช่เป็นเคาน์เตอร์เนาะมันเป็นช่วง main phase เป็น skill ปกติเนาะถึงตอนนั้นสมมุติว่าเราใช้ turn เราเนาะแล้วเราปิดเขาไม่ได้ เรารอใช้ turn หน้าเรามีโอกาสตายมากกว่านะเพราะสมัยนี้ deck มันจบ turn ต่อ turn ไวมาก แต่เผื่อไว้ก็ได้แล้วแต่ใบนี้ก็ใส่เพิ่มก็ดีนะสำหรับคนที่ต้องการตีต้องการแบบบอร์ดหรือว่ามอนฟาร์มอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ติดเคาน์เตอร์เหมือนกันเนาะเราใส่ไปไม่กี่ใบก็พอแล้วมันไม่ติดเคาน์เตอร์เนาะ call หนึ่งใบจาก drop โดยจ่ายค่าคอร์สด้วย มันก็เล่นก็หลายๆ deck เนาะเพราะว่ามันไม่ได้ชุบแค่ Lost World เนาะแล้วใบนี้ก็ <laughs> มี penetrate เนาะ5คีแรงๆ แค่นั้นแหละ ประมาณนี้เนาะกล่องเดียวเนาะก็นี่แหละ ก็อย่างว่าเนาะ Lost World มาเล่นได้กับหลายๆ deck อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นการอธิบายการเล่นเล็กๆน้อยๆกับ Lost World เนาะ ไปดูเลยอ่ะส่วนการ์ดที่แนะนำนะ ก็มีอยู่ 2 ใบเนาะเท่าที่คิดได้ที่มันยังใช้ได้ตอนนี้เก่งๆเนาะก็นี่มังกรสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะเก็บ drop 3 ใบเนาะแล้วก็จั่วการ์ด2ใบ ซึ่งใบเก็บ drop เนี่ยมันก็ใช้ให้เก่งก็ตอนที่เป็น Dragon World เนาะเป็น Dimension Dragon เนาะเก็บแล้วก็จั่วหา Lost World แต่ถ้าใช้ตอนที่เป็น Flag Lost แล้วอะคือตอนนั้น drop เราน่าจะมีเยอะเนาะเพราะว่าเงื่อนไขมันคือต้องมี drop ไม่เกิน 10 ใบเนาะแต่ถ้าเรายังใช้ได้เนาะเราจะไม่สามารถเก็บการ์ดปกติเข้ากองการ์ดของ Lost ได้นะมันต้องเก็บ Lost การ์ด3ใบเข้า Lost 3ใบเนาะแล้วก็จั่วการ์ดจาก Lost Deck 2ใบ อีกใบก็เป็น Dragonic Force Field Monster ช่องซ้ายขวาจะไม่ถูกทำลายเนาะเอามาใส่ก็ได้นะ แต่บางทีไม่ใส่ก็แล้วแต่เนาะแต่นี่แนะนำมาเฉยเพราะว่า Dragonic Force Field มันทำให้ช่องซ้ายขวาไม่ถูกทำลายเนาะคือตีก็ไม่ตายเนาะ Dimension Dragon ส่วนใหญ่มันก็ติดเผาเนาะถ้าสมมติว่ามันโดนเคลียร์บอร์ดหรือว่าเคลียร์การ์ดมันทิ้งหมดมันก็เล่นยากไว้ก็ได้นะ ติดไว้เผื่อประมาณนี้เนาะ อย่างสมมุติว่าเราเล่นเป็นผู้ใช้ Dimension Dragon เนาะแล้วก็ Raise the Flag เนาะเพิ่มมาเป็น Dragon World นะไอตัว buddy ของเราเนี่ยมันจะไม่พลิกหงายขึ้นมานะมันเพราะมันไม่ใช่ deck ของมัน นี่เป็น Lost การ์ดจาก Lost Deck เนาะซึ่ง Lost Deck เราไว้ที่ไหนก็อธิบายก่อนว่า Lost Deck ของเราจะมีการ์ดได้แค่ 30 ใบเท่านั้นไม่มากกว่านี้แล้วไม่ต่ำกว่านี้ด้วย ต้องเป๊ะ 30 ใบเป๊ะๆนะถึงจะถูกกดแล้วตอนเล่นอ่ะมันต้องวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ อ้าวล่วงอ้าวชิบ <laughs> ตรงนี้เนาะข้างๆ drop ตรงนี้นะให้อีกฝ่ายรู้ว่าเรามี Lost Deck ถ้าไม่วางถ้าในงานแข่งนะถ้าเราไม่วางการ์ด Lost Deck ไว้ตรงนี้แล้วเราแบบได้ flag Lost แปะแล้วเราไปเอาจากที่อื่นมา อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ มันให้วางไว้ตรงนี้นะเพราะว่าใน ruling มันบอกให้วางตรงนี้เลยเป็น extra deck พอเริ่มเกมแล้วก็เล่นในปกติเลยนะเริ่มเกมแล้วก็เล่นปกติจัวจัวจัวชาร์ไปพอเราจะเปลี่ยนเป็น Lost World แล้วเราก็ประกาศ be Lost เนาะหรือว่าโจสูญสลายเนาะเลือก flag เนาะเราก็เลือกเป็น Dragon World แล้วก็แปะไปแป๊บแล้วก็จ่าย2 gauge ไป แล้วจากนั้นตัวเนี้ย deck หลักของเราจะออกไปข้างนอกออกไปเอา deck เนี้ยสับแล้วก็เอาเข้ามาวาง ตัวนี้ก็จะหงายขึ้นมาปั๊บไอ้วาไรตี้ขาย Destroyer น่าเรียกข้าเหรอพนมหัวทองหัวส้ม <laughs> แล้วเราก็เล่นได้ปกตินะแล้วก็จั่วขึ้นมาเล่น draw เริ่ม turn แล้วก็ชาร์จ draw มันก็เล่นไปเป็น Lost World แล้วซึ่งมันจะได้ flag ความสามารถของ flag นี้มานะซึ่งเราสามารถใช้การ์ดจาก Dragon World ได้อยู่ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีการ์ดบนมือเป็นการ์ดฟาร์มของ Dragon World เราก็ใช้ได้นะและ flag นี้ก็บอกว่าใช้ Lost Card ได้มาถึงจุดนี้แล้วจะขออธิบายเกี่ยวกับแบบปัญหาบางอย่างของเกี่ยวกับ Lost World เนาะจากที่เล่นๆมาแล้วก็มีคนถามมามากมายขโมยเอา flag จากยุ่นมา <laughs> สวยกว่าด้วยชุดเสริมของ Lost World ที่จะมานะ SCP ใช่ไหม SCP 01 ที่จะมานี้ Lost World มีการจำเป็นที่ใช้อยู่นะก็บอกเลยว่าต้องซื้อนะถ้าจะเล่น Lost World หรือ Dimension Dragon เนาะมีการจำเป็นที่ใช้อยู่และไม่ว่าจะเป็น deck ไหน SCP 01 ก็น่าจะเป็นนะจะเป็นต้องซื้ออยู่แต่อาจจะต้องเสียหน่อยเพราะว่าเป็นการ์ดแบบสุ่มเนาะเปลืองตังค์หน่อยถลุงไปฟาร์มเงินแล้วก็เก็บไปเปย์เงินการ์ดซะเข้าสู่ด้านมืดสิ <laughs> มันจะมีการ์ดฟาร์มให้ด้วยเนาะใน SCP แล้วก็ที่เด็ดกว่านั้นคือ SBT 02ที่จะมาในอีกนานหรือเปล่าไม่รู้อันนี้บอกไม่ได้นะ ซึ่งพวกนั้นจะทำให้ LostWorld เก่งขึ้นมาก ก็สำหรับใครที่ถามว่าKai Destroyer ไอตัวนี้นะ ถ้าไม่มีต้องซื้อไหมพี่ คือมันยังไม่จำเป็นต้องรีบซื้อนะ ราคามันสูง ก็ไม่จำเป็นเนาะมันเปลือง บอกตรงนี้เลยว่ามันเปลือง รอ BT ก็ได้นะ BT 02มันจะมีมาให้อีก แต่ถ้ามีไว้ก็เก่งนะ มันจะทำให้เราเก่งกว่า Lost อื่นๆที่เพิ่งซื้อมาตอนนี้นะ เพราะว่ามันมี skill คือเหมือนฮักตัวนี้เลย มันจะไม่ถูกทำลายนะเหมือนกันนะ ไม่ถูกทำลายจากผลของการคู่แข่ง แต่ไอตัวนี้มันตีแล้วมันทำลายหรือขึ้นมือใช่ไหมไอตัวนี้มันตีแล้วมันจะเอา1ใบลง drop ได้เลยนะดึงลง drop ทิ้งไปเลยนะ ไม่เป็นการทำลายนะ ไม่เป็นการนำลง drop เลยนะแล้วก็มี skill ถ้าการ์ดนี้อยู่บนสนามอีกฝ่ายไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ใบนี้ก็เก่งพอสมควรเลยนะ ไม่ใช่พอสมควรเก่งมากเลย อย่างนี้เห็นไหม SBT 02เนาะนะเดี๋ยวมันก็น่าจะมาแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ ใครรีบก็ซื้อไว้ก็ได้นะ แต่ราคามันยังสูงอยู่เนาะ ต่อไปก็เป็นอย่างมิสซีเรียเนาะที่สกีเขาถามกันบ่อยๆคือถ้ามิสซีเรียแบบรี drop รีกองแล้วถ้าหลัง deck เป็น Lost deck ล่ะ มันจะเก็บการ์ดจาก drop ที่เป็นสีขาวได้ไหม หรือว่าการ์ดบนสนามที่เป็นสีขาว หรือว่าการ์ดปกติได้ไหม คือยกตัวอย่างเนาะ ถ้าสมมติสนามเรามีแบบนี้เนาะ มีประมาณนี้เนาะ นี่เป็น Lost card เนาะ เป็นหลังม่วง อันนี้เป็นหลังปกติเนาะ อีกฝ่ายใช้มิสซีเรีย หรือว่าเราใช้มิสซีเรียรีเนาะ แล้วเป็นตัว deck เนาะ เป็น Lost deck แล้ว มันจะเก็บไปแค่การ์ดหลังม่วงเนาะ หรือการ์ดของ Lost card มันจะเก็บไปแค่นี้ อย่างอีกฝ่ายบอกเนาะเอ้ย overturn มิสซีเรีย แล้วก็เก็บไป เก็บแค่นี้พอ เก็บจาก drop ด้วยนะ เก็บไป เก็บเข้า deck ไปแมปแล้วก็สับ deck เหมือนเดิม สับ deck ปึ๊บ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 เนาะ แล้วก็ชาร์จ2 gauge ปึ๊บ แล้วก็จั่วการ์ดจาก Lost เนี่ยขึ้นมา6ใบ ตามที่มิสซีเรียบอก 1 2 3 4 5 6 ได้การ์ด6ใบฟรีๆบนมือ มันเก่งมากเลยนะ พี่เอาโกงมันใช้ได้จริงเหรอ ใช่ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ถ้ายิ่งบนมือเรามีการ์ดจาก Dragon World หรือว่าการ์ดสมมติบนมือเราเป็นแบบนี้เนาะ ใช้มิสซีเรียรีไป เราเก็บแค่นี้ อันนี้เก็บไว้บนมือต่อ ไม่ไปไหน แล้วก็เก็บไปเป็น deck สับ แล้วก็จั่วมาเพิ่มอีก6ใบ แล้วก็บนมือแล้วก็มี6บวกอีก3ก็เป็น9ใบเลย นี่แหละพลังของ LostWorld แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ flag เนาะ อย่าง flag Dragon Dry นะ ที่มันบอกว่าเราสามารถใช้งาน monster ที่มีคำว่ามังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะได้ แล้วก็เริ่มมือมามีมือ 4 แล้วก็เลือด 20 นะ2 gauge ถ้าเรามี flag นี้แล้วเราใช้ b l o s แปะทับมันไป cover the flag ใส่ flag ของ Dragon Swine นะ ไอ้ Lost มันจะได้ skill ของ flag Dragon Swine ไปคือใช้ได้ monster หรือ dragon เนาะถามว่าจะใช้เวทมนต์ได้ไหม คือใช้ได้นะ แต่มันใช้ได้แค่เวทมนต์ของการ์ด Lost เท่านั้น เพราะว่าของ Lost เราหาภาษาไทยให้ดูดีกว่า มันบอกว่าสามารถใช้งานการ์ด Lost ได้ การ์ด Lost คือพวกที่มันติด Lost World เนาะ อย่างพวกการ์ดเวทมนต์เนาะ Lost World ก็สามารถใช้ได้นะ แต่มันไม่สามารถใช้เวทจาก world อื่นได้นะไอ้พวก Lost เนี่ยใช้ได้ทุกอย่างเลยไปเกี่ยวกับ Lost เนี่ยใช้ได้ปกติหมดเลยนะ มันได้ skill ของ flag ไปคือมันได้ flag ได้ skill flag เพิ่มไปนะ บวกเข้าไปตรงนี้อีกแล้วก็เป็นพวกของพวก skill ที่มันติดชื่อ flag เนาะเช่น Destructor ที่บอกว่า flag เป็น Dragon Swine จะได้จั่วเนาะแต่2เลือดนี้เนาะมันจะไม่เกิดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ flag ไม่ใช่ Dragon Swine flag เป็น Lost World แล้ว แล้วก็เป็นของ Chaos อีกนะอย่างที่ถามไม่ใช่ใบนี้นะ ซึ่งเป็น Chaos ที่เป็นปัญหาคือใบนี้ใบนี้ที่เป็นปัญหาเลยนะ ที่มันมี stack ตี 10,000 3 คีป้องกัน 10,000เนาะถ้าเรา cover the flag เอา Lost แปะไปแล้ว flag Lost จะได้พลังปึ๊บแบบนี้ไหมแล้วก็ตีได้ไหมตีแม่ง3คี flag Lost ตีอย่างเงี้ยทำได้ไหมนะ มันคือทำไม่ได้นะ ซึ่งมันบอกว่าได้แค่ skill นะ ได้รับความสามารถถึงแม้ว่าในความสามารถของนี้บอกว่าตีได้ก็ตามนะ แต่ตามกฎของเกมแล้วมันบอกว่าการ์ดที่ไม่มี stack พื้นฐานนะ ไม่มีนะ ไม่ใช่ว่าเป็นศูนย์นะ คือไม่มีเลยอย่างเช่น flag ไม่มี stack อยู่แล้วนะ มันตีไม่ได้ อันนี้มันมี stack ให้ไง มันเลยตีได้ ได้ใช้ความสามารถนะ ที่เถียงกันบ่อยนะ ก็คือ flag Lost เนี่ยโดนยกเลิกจาก Jack's Overturn ได้ไหม Jack Overturn มันมี skill ต้องอ่าน skill ของ Jack Overturn ให้ดีเนาะ skill ของมันคือยกเลิกการสั่งงานของการ์ดเนาะมันจะใช้ได้แค่ใน turn ของอีกฝ่าย ซึ่งไอ้ Lost Flag เนี่ยมันใช้ใน turn ของคนใช้แจ็คสมมติว่าอ่ะพี่เล่น Dimension Lost เนาะไอ้ตุนมันเล่นแจ็คไอ้ตุนเล่นแจ็คนะตุนมึงเล่นแจ็คนะมึงจะ overturn กูใช่ไหมตุนจบ turn แล้วพี่ก็ cover the flag เปลี่ยนเป็น Lost ปึ๊บนี่แจ็คตัดไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ใน turn ไอ้ตุนอยู่มันเป็นช่วงจบ turn ของไอ้ตุนอยู่ไอเนี้ยมันใช้งานได้แจ็คตัดไม่ทันตัดไม่ใช่ไม่ทันตัดไม่ได้เลยเข้าใจไหมตุนมึงอย่าเหลี่ยมนะมาตัดบนมืออีกนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ flag นะ ที่เขาถามว่านับเป็น world ไหม flag ของ Lost World ที่เป็นหลังสีขาวมันจะไม่นับเป็น world นะถ้าตกอยู่ใน drop แต่ถ้าการ์ดอื่นของ Lost World ถ้ามันตก drop แล้วมันจะนับเป็น world เนาะ ไอตัว flag มันอะจะไม่นับ อีกอย่างหนึ่งคือไอ้คำสั่งอันเนี้ยมันเป็นไม่ใช่เคาน์เตอร์เนาะมันเป็นการสั่งใช้งานการ์ดจากบนมือเมื่อจบ turn อีกฝ่ายเป็นเงื่อนไขมันครบเนาะซึ่งมันยังอยู่ turn อีกฝ่ายอยู่เนาะถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายจะเคาน์เตอร์อะไรก่อนหน้ามันยังทำได้นะเคาน์เตอร์ตัด gauge อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเจ้าของ turn มีสิทธิ์ในการใช้งานการ์ดก่อนเนาะพูดง่ายคือต้องถามกันนะอย่างที่เราใน ruling ที่เราแปลให้ดูเนาะทุกครั้งในช่วงก็สามารถเคาน์เตอร์กันได้นะแต่ต้องถามกันก่อนสมมติว่าอ่ะขอเปลี่ยน flag นะจะทำอะไรไหมบีลอสแม่ง อีกฝ่ายตัด gauge จบนะเราประกาศบีลอสไปแล้วเนาะเพราะว่าบีลอสหรือว่าโจรสูญสลายประกาศได้แค่เกมละครั้งเนาะถ้าเราประกาศไปแล้วอีกฝ่ายตัด gauge สวน gauge ไม่พอจ่ายอ้าวแตกดีใช้ไม่ได้นะใช้อีกไม่ได้แล้วเราประกาศไปแล้วเนาะเราต้องคิดจังหวะดีๆเนาะในการใช้งานมันอาจจะมีคำถามอื่นอีกเยอะนะ คำตอบมันอาจจะชัดอยู่แล้วเนาะในบางทีถ้าเราอ่าน skill การ์ดดีๆหรือว่าดูจากกฎของการ์ดดีๆเนาะ ruling ที่ทางเราได้ทำแปลไปบางทีแล้วเนาะ บางหน้าแล้วเราก็แปลให้แล้วเนาะดูได้เนาะในแฟนเพจหรือว่าในชุมชนใน YouTube เนาะ ก็แปล ruling ให้ดูด้วยนะถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะ หรือไม่ก็ IB แฟนเพจเรามานะ เราจะตอบให้นะ อาจจะตอบช้าหน่อยเนาะเพราะมีงานเยอะ สุดท้ายนี้คือมีคนถามว่าถ้าจะแก้ทางลอสแก้ยังไง ชนะมันยังไงคำถามนี้นะจากพี่ที่เป็นผู้เล่นลอสอยู่แล้วก็ตอบได้ว่า join me or die นะคุณจะเข้าร่วมหรือว่าคุณจะตายประมาณนี้พอนะคำตอบแค่นี้พอ <laughs> สู้มันยากนะ ถ้าสมมติว่ามันเปิด flag ได้นะ วิธีชนะมันคือเอาชนะก่อนที่มันจะเปิดเป็น flag ลอสนะไม่งั้นก็แย่กันหมดเลยนะลำบากนะสู้กับมันไม่ว่าจะเป็น TD หรืออะไรก็ตามมันก็คือ Lost World นั่นแหละนะปัจจุบันนี้ก็แย่อยู่แล้วเจอมันทีนี้ก็ปวดหัวนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะมีอะไรก็ถามมาได้เหมือนเดิมเนาะครับและฝากไว้คิดอีกเหมือนเดิมเนาะ Join me or die <laughs>